สวัสดีครับส่องกล้องมองอย่างเซียนซึ่งสนับสนุนด้วย SCC 777 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 11 เมษายนในช่วงส่องกล้องมอง 3 ตัวตรงหา 3 ทีมน่าเชียร์วันนี้ผมมีฟุตบอล 3 คู่มานำเสนอนะครับ เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลนัดแรกทั้งหมดคู่แรกเป็นเกมระหว่างอาร์เซนอลจากอังกฤษกับนาโปลีจากอิตาลีถือว่าสูสีกันมากครับอาร์เซนอลเป็นทีมอันดับที่ 5 ของพรีเมียร์ลีกนาโปลีเป็นรองจ่าฝูงของเกาโชเซเรียอานะครับ สถานการณ์ในลีกตอนนี้อาร์เซนอลก็ยังมีภาระนะครับที่จะต้องเร่งเครื่องเก็บแต้มเข้าป้ายติดเป็น top four ให้ได้เพื่อการันตีกับการคว้าสิทธิ์ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้าผิดกับนาโปลีสบายๆกับสถานการณ์ในลีกนะครับยังไงก็ได้ตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแบบไม่ยากเพราะฉะนั้นทุ่มได้เต็มที่ในรายการนี้แต่นัดเนี้ยนะครับมาเยือนที่เอมิเรตสเตเดียมยังมองว่าอาร์เซนอลของอูไนเอเมรี่มีทีเด็ดเสมอกับการเล่นในบ้านและน่าจะปรับมาเล่นเกมรุกเต็มตัวปีแอร์เอมริโอบาเมยองน่าจะถูกส่งลงมาหน้าตาข่ายคู่กับอเล็กซองลากาเซตอารอนลัมซี่ถูกดันขึ้นมาเล่นเป็นตัวปั้นเกมลุกแทนที่ของเมซุตเออร์ซิลที่ฟอร์มตกในเกมกับเอเวอร์ตันก็ดูแล้วมีทีเด็ดพอที่จะเอาชนะนาโปลีที่แผ่วลงไปเหมือนกันในช่วงหลังนะครับนัดล่าสุดก็ทำได้แค่เสมอกับเจนัวในบ้าน 1-1 ทั้งที่เจนัวเหลือ 10 คนนาโปลีอาจจะมี เกมรุกเกมสวนกลับที่วูบอัพอันตรายนะครับแต่มาเล่นกับอาร์เซนอลในเอมิเรตสเตเดียมดูแล้ว น่าจะทำอะไรได้ไม่มากนะครับมองอาร์เซนอลได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลรอบสนามจะมีแรงฮึดแล้วก็มีทีเด็ดพอที่จะบดเอาชนะนาโปลีได้เพราะฉะนั้นอาร์เซนอลน่าเชียร์ครับคู่ต่อมาเป็นเกมระหว่างสลาเวียปรากจากสาธารณรัฐเช็กกับเชลซีจากอังกฤษเกมคู่นี้สลาเวียปรากได้เปรียบตรงเล่นในบ้านตั๋วขายหมดเกลี้ยงนะครับแฟนบอลเนี่ยเข้าไปเต็มความจุของสนามก็จะเป็นกำลังใจชั้นดีให้กับนักเตะแต่ว่าเกรดบอลยังดูเป็นรองเชลซีแม้ว่านัดเนี้ยมาริโซซารีอาจจะมีการพักเล่นตัวหลักบางคนไว้เพราะเกมลีกสุดสัปดาห์นี้เชลซีต้องไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับที่แอนฟิลด์เพราะฉะนั้น คงจะไม่จัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงสนามแบบเต็มอัตราศึกแต่ก็ยังดูดีกว่าสลาเวียปรากเกมอาจจะเล่นกันสูสีแต่ว่าเชลซีมีทีเด็ดทีขาดในการเข้าทำมากกว่านะครับเสียภาพทีมโดยรวมก็เหนือกว่านะครับน่าจะเป็นเชลซีที่เอาชนะสลาเวียปรากได้นะครับไม่1ก็2ประตูเพราะฉะนั้นเชลซีก็น่าเชียร์ครับคู่ที่3เป็นศึกสายเลือดระหว่างปียาเรอัลกับบาเลนเซียเป็น2ทีมจากลาลิกาสเปนแถมเป็น2ทีมจากแคว้นเดียวกันด้วยนะครับก็คือแคว้นบาเลนเซียศักดิ์ศรีค้ำคอกันอยู่แม้ว่าผลงานในลีกจะต่างกันเยอะปียาเรอัล ยังต้องดิ้นรนในการตกชั้นบาเลนเซียมีลุ้นทำอันดับไปเล่นฟุตบอลถ้วยใหญ่ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า และแน่นอนนะครับ บียาเรอัลนั้นก็ยังมีพะวงกับการ เล่นเกมลีกนะครับเพราะทุกแต้มมีความหมายต่อการอยู่รอดหรือว่าตกชั้นแต่นัดนี้เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ยอมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นก็คงจะจัดผู้เล่นชุดใหญ่ลงดวลกับบาเลนเซียแม้ว่าฟอร์มหลังโดยรวมนะครับบาเลนเซียจะดูดีกว่าแต่การที่ไปแพ้บาเยกาโน่0-2ในนัดล่าสุดก็น่าจะทำให้ความมั่นใจมันลดน้อยลงไปพอสมควรนะครับและมาเจอกับคู่ปรับร่วมแคว้นเนี่ยไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าเกมจะได้เงินสูสีออกเบียดบียาร์เรอัลสู้ได้ครับและจะไม่แพ้ในเกมนี้อยู่ที่ว่าจะ เบียดชนะได้หรือเปล่าเท่านั้นเพราะฉะนั้นคู่นี้มองว่าบียาร์เรอัลน่าเชียร์ครับมองว่ามี2มุมคือเสมอกับ พลิกชนะนะครับเพราะฉะนั้น3ทีมน่าเชียร์ในวันนี้มองไปที่1นะครับอาร์เซนอล2เชลซีและ3บียาร์เรอัลทั้งหมด ในรายการยูโรปาลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลนัดแรกครับ